รองคู่เอกของรายการศึกสสมหมายครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับมาดูฤทธิ์ จิตรเมืองนนท์ครับเจอกับก้องธรณีสสมหมาย พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับฤทธิ์นี่อีสานครับทางด้านของก้องธรณีก็ภาคกลางตอนบนครับเพชรบูรณ์ สีเสื้อเดิมก็คือก้องธรณีปอพยัคฆ์โสพลนะครับ หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นี้เป็นเวทของก้องธรณีแน่นอนครับเพราะว่าได้ใหญ่ครับ กรรมการยังไงครับเอ้า ฟันยางครับฟันยางเจ้าก้องธรณีเป็นหลุดซะนะครับ กรรมการชุมพลอินตยศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับมีเพชรอู่ทองอขวัญเมืองครับ ว่าที่เจ้าบ่าวนะครับเพิ่งจะมั่นหมายกับหลานสาวของหัวหน้าค่ายก็คือโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตานี่แหละครับไปเมื่อในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับ แม่ เอาหมัดหนึ่ง สอง สามครับฤทธิ์ ปกติชกอยู่เวทหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้านะครับวันนี้ขยับขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบสามนะครับเพื่อให้โปรโมเตอร์ทำงานได้ครับ แข้งซ้ายแล้วก็พยายามบวกหมัดแข้งขวาครับฤทธิ์ ต้นต้นขึ้นมานี่เป็นต่อแน่ครับเนี่ยครับแต่ว่าไปไปมามานี่ก้องธรณีครับปล่อยตัวยกสามมานี่ต่อสิบเก้าคืนครับ อาวุธหลากหลายครบเครื่องนะครับก้องธรณีต่างศึกต่างสายนะครับมวยคู่นี้ครับฤทธิ์นี่ในสายศึกของ ศึกเพชรเมืองนนท์นะครับส่วนก้องธรณีครับกลุ่มพลังใหม่ พยายามโต้ด้วยแข้งซ้าย ซ้ายนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวาครับแต่ว่าฤทธิ์พยายามเจาะลำตัว ศึกสสมหมายเมื่อวันพุธที่สี่มกราคมที่ผ่านมาก็ยอดทะลุล้านครับคุณผู้ชมครับต่างชาติมาช่วยเยอะครับ ลิงไซนี่ก็สองร้อยแปดสิบแปดคนเข้าไปแล้วโอ้โหแข้งซ้าย แข้งขวาครับฤทธิ์ รวบเอวหมดยกครับหมดยกสามครับ ออกอาวุธกันไม่หยุดนะ โอ้เด็กๆเหล่านี้นี่ต้องบอกเลยนะครับพูดทุกครั้งย้ำทุกทีครับว่าเป็นเด็กที่ เรียกว่ามีสปิริตกันสูงมากนะครับ คือต่อสู้กันในเกมครับ พอชกเสร็จนี่ มารยาทงามครับ นิสัยน่ารักครับ แข้งซ้ายครับทางด้านของก้องธรณี ยกสี่ครับคุณผู้ชมครับปล่อยตัวมานี่ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ราคาเสมอก้องธรณีครับเพราะว่าฤทธิ์เนี่ยทำได้ดีครับเนี่ยครับหมัดขวาแข้งขวาก้องธรณีรอดักด้วยแข้งซ้ายนะครับเอาซ้ายสาดยาวๆครับ เจอขวาของฤทธิ์ ก้องธรณีมีมีล่างแล้วขึ้นบนครับ ก็พยายามออกให้มันหลากหลายแหละครับอาวุธ ไม่ใช่ว่าเตะซ้ายก็เตะอยู่ซ้ายได้อยู่อย่างเดียวครับอาวุธอย่างอื่นไม่มีคู่ต่อสู้ก็จับทางได้หมดครับเขาก็ป้องกันครับพอป้องกันแล้วเขาก็ออกอย่างอื่น เดินต่อนะครับฤทธิ์ ถือว่าเป็นค่ายดังทั้งคู่ แข้งขวาครับเจอเกี่ยวแล้วต่อยหมัดครับ ตีเข่าขวาครับก้องธรณี แต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับใหญ่เหลือเกินครับ เดินต่อครับแข้งซ้ายสาดยาวๆไม่ถอยแล้วครับถีบขวาไว้ ซ้ายครับก้องธรณีครับ ฤทธิ์พยายามออกขวาแข้งซ้ายครับก้องธรณีหมัดมาแข้งซ้ายนี่หลุดครับฤทธิ์แข้งขวาครับ นี่หลุดไม่ได้ครับพอหลุดปุ๊บเอาคืนเลยขวากับซ้ายอยู่แล้วครับ แข้งขวาของฤทธิ์ ก้องธรณีง้างง้างเจอเข่าขวาของฤทธิ์ครับ โยกเข้าไปครับ แข้งซ้ายอืมก้นจำเบ้า ลุกขึ้นมาสู้ต่อ แข้งซ้ายครับ ซ้ายเกี่ยวเอาคืนบ้างครับฤทธิ์เอ ขยับเข้าหาแข้งซ้ายของก้องธรณีซ้ายอีกทีหนึ่งครับแหมวันนี้ซ้ายทำงานมากแต่ว่าตัวเองไปเสียหลักซะ แข้งซ้ายครับ เตะพับในฤทธิ์แข้งขวา แหมพอเองทีค่าทีแล้วมวยตัวใหญ่ฮะ ขวาของฤทธิ์ก้องธรณีซ้ายครับซ้ายโอ้โหลูกนี้เกี่ยวได้แต่ว่าดันคู่ต่อสู้ล้มไม่ได้เอาเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ เอาเอาคืน คือล้มบ่อยๆมีโอกาสจะแรงหมดเหมือนกันครับก้องธรณีครับ แต่ว่าอย่าไปเปิดซี่โครงรับแข้งซ้ายเยอะครับ โดนบ่อยๆโอ้โหขวาก็มีครับ ก้องธรณี เอาละครับมาผ่อนเกมกันนิดนึง แข้งซ้ายครับดู ออกมาแต่ละครั้ง ซ้ายอีกทีหนึ่งครับหมดยกที่สี่ฮะ ก็ยังมั่นใจอยู่นะครับฤทธิ์ แต่ว่าเซียนมวยมองต่างครับ มองว่าแหมพอโดนแข้งของก้องธรณีแล้ว ภาษีดีกว่าเยอะครับก้องธรณีครับ สิบหนึ่งครับ ขยับต่อไปสิบหนึ่งแล้วครับเนี่ยครับ ฤทธิ์ต้องเดินจ้วงครับจะหมัดก็ต้องหมัดมีแข้งนำทางแหมหมัดขวาหมัดซ้าย เจอแข้งซ้ายของก้องธรณี แล้ววนด้วยครับหมุนครับหมุนหมุนออกขวาทีซ้ายทีดูมั่นใจครับวันนี้ก้องธรณีครับ แข้งซ้ายครับนี่ครับเล่นมวยตัวใหญ่ เอ่อเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่านะครับไม่ใช่เล่นเมียครับ เล่นมวยเอาแข้งซ้ายหมัดหนึ่งสองสาม ต่อยได้ต่อยครับ มีต่อยล่างสลับบนแต่ว่าไม่ค่อยเข้าเป้าซะแล้ว ยังพยายามอยู่ครับเตะพับใน นี่ครับอืมแกบวกทุกลูกครับ ทีต่อทีครับทีต่อที ความใหญ่นี่ครับโอ้โหเตะกระเด็นครับหันไปมองทีมงานเลยครับ ทีมงานก็จะทำยังไงล่ะครับก็ต้องบอกว่าเดินต่อยครับแม่ต้องชูกำปั้นครับ ต้องต่อยครับอย่าไปหยุดอย่าไปท้อ หมัดขวาไม่โดนเจอหมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายมาครับหมัดหนึ่งสองแข้งขวาครับฤทธิ์ ก็พยายามทุกอย่างแล้วครับ
ซ้อมอยู่สังกัดอะไร เอส เอ็ม ที วี พี่ อยู่กี่ปีแล้ว
ยอมยอมแล้วครับหมดยกครับ
กระดาษป่ะ
น้องก็กราบพี่แหละ อืมดูฮะ นี่คือความน่ารักนะครับคืออาชีพเดียวกันครับ
เขียนเลยเขียนชื่อ เขียนชื่อชื่อจริงนามสกุลจริงสังกัด
อืม นี่คือกีฬาปะทะนะครับ
ตรงนี้ไม่ต้อง
ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างเล่นอยู่คนละฝั่งนี่คือกีฬาปะทะ จบแล้วจบเลยครับ กรรมการชูมือไปที่ก้องธรณีสสมหมายครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบเจ็ด ทั้งสามเสียงนะครับอำนาจสายฉลาดณรงค์รวมจิตและก็อนันต์เมฆสวรรค์ ชูมือน้องเลยครับทางด้านของฤทธิ์ครับ วันนี้ยกให้น้องไป น่ารักมากน่ารักมาก น่าสนใจครับก้องธรณีครับไฟต่อไปเจอใครดีครับเริ่มกลับมาสดอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อันนั้นอยู่ถึงปียังอันนั้นอยู่ถึงปียังปีเหมือนกันเขียนชื่อเลย